ย้อนไปเมื่อ 30 ปีก่อน ณ หมู่บ้านดอยคำ ในขณะนั้นก็ได้มีข่าวลือ เกี่ยวกับผีม้าบ้องออกอาละวาด มีสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เกิดล้มตายกันเป็นจำนวนมาก บางคนก็ได้ยินเสียงของม้าในเวลากลางดึก พอรุ่งเช้าตื่นมาอีกที ก็ได้เห็นสัตว์ที่ตนเองเลี้ยงไว้เกิดล้มตาย และก็มีรอยเท้าของม้า อยู่เต็มบริเวณใกล้ๆกับสัตว์ที่ตาย ข่าวลือนี้เกิดจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านดอยคำเท่าไรนัก ข่าวลือนี้ทำให้ชาวบ้าน บางคนกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้าน และบางคนก็ไม่เชื่อว่า จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ ในคืนวันหนึ่ง นี่บอย ช่วงนี้มีข่าวลือเกิดขึ้น นายเชื่อข่าวลือพวกนี้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวฉัน ฉันไม่เชื่อนะ ว่าม้ามันจะกินสัตว์ด้วยกันได้ นายคิดเหมือนฉันไหม ฉันเองก็ยังไม่เชื่อหมดใจหรอก แต่ก็ฟังหูไว้หูละนะ โต้งกับบอยเป็นหนุ่มในหมู่บ้าน ทั้งสองคนมักจะดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน และทั้งสองจะกลับบ้านในเวลากลางดึก โดยที่พวกเขาทั้งสองไม่กลัวข่าวลือที่เกิดขึ้นเลย พวกเขายังใช้ชีวิตกันตามปกติ บอย พรุ่งนี้ฉันจะไปหาสาวที่บ้าน นายไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวฉันจะไปกับนาย ในวันรุ่งขึ้น โต้งกับบอยก็ได้เตรียมตัวกันตั้งแต่เช้า เพื่อไปบ้านผู้สาว เมื่อทั้งสองไปถึง ก็ได้พูดคุยกันตามภาษาหนุ่มสาว โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเฝ้าดู โต้งกับผู้สาวของเขาก็ได้พูดคุยกันมาสักพักใหญ่ๆ นี่พี่โต้ง ช่วงนี้พวกเราจะต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะ เพราะมีข่าวลือกันว่า ตอนนี้มีผีม้ามันออกอาละวาดอย่างหนัก พวกพี่กลับบ้านดึกๆดื่นๆ ฉันกลัวว่าพวกพี่จะไปเจอผีม้ากันเข้า คือฉันเป็นห่วงนะ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกพี่หรอกน้องดาวเรือง พวกพี่ไปกันสองคน คงจะไม่มีอันตรายหรอก และในเย็นวันนั้น ดาวเรืองก็ขอร้องให้โต้งกับบอยรีบกลับบ้าน ก่อนที่จะค่ำเสียก่อน ทั้งสองคนก็เลยรีบกลับบ้าน นี่บอยว่าไหม ช่วงนี้ใครๆเขาก็พูดถึงผีม้าออกอาละวาดกัน ฉันว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ ตั้งแต่เกิดมา ฉันก็ยังไม่เคยเห็นผีม้าเลย ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็ยังไม่เคยเห็น หรืออาจจะมีใครกุเรื่องนี้เพื่อหลอกเด็กขึ้นมาก็ได้ ในระหว่างทางที่ทั้งสองกำลังเดินไปนั้น ทั้งสองก็ได้พูดคุยกันอย่างเพลิดเพลิน และไม่รีบร้อนเดินกลับบ้าน จนกระทั่งเริ่มมืดแล้ว ทั้งสองก็เดินไปได้สักพัก จู่ๆก็มีเสียงม้าวิ่งอยู่บริเวณแถวนั้น นี่โต้ง นายได้ยินเสียงม้าหรือเปล่า ฉันได้ยินแล้ว หรือข่าวลือมันจะเป็นเรื่องจริงกันเนี่ย พวกเรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะ และทันใดนั้น เสียงของม้าก็วิ่งเข้ามาใกล้ เวลาผ่านไปได้สักพัก เสียงนั้นก็ได้เงียบหายไป กระทั่งรุ่งเช้า มีคนไปพบศพของโต้งกับบอย นอนตายอย่างปริศนา บนเรือนล่างก็เต็มไปด้วยรอยเท้าของม้า เหมือนถูกม้ากระทืบจนตายไส้ทะลักออกมา เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก และในวันเดียวกันนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประชุมหารือกับลูกบ้าน ตอนนี้ลูกหลานคนในหมู่บ้านของพวกเราได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา บนเรือนล่างที่เต็มไปด้วยรอยเท้าของม้า เหมือนถูกม้ากระทืบจนตาย มีใครมีความเห็นอะไรไหม ข้าว่ามันต้องเป็นผีม้าบ้องแน่ๆ ลักษณะการตายแบบนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เคยเล่าให้ข้าฟัง ตอนสมัยที่ข้ายังเป็นเด็ก มีใครเห็นด้วยกับไอ้จันไหม พวกข้าเห็นด้วย นี่แสดงว่ามันกำลังมาใกล้หมู่บ้านพวกเราแล้ว หน้าหมู่บ้านของพวกเราจะต้องมีการจัดเวรยาม เพื่อเฝ้าไม่ให้ผีม้าบ้อง มันเข้ามาในหมู่บ้านของพวกเราได้ จะมีใครอาสาบ้างไหม ข้าจะขออาสาด้วยผู้ใหญ่ ข้าอยากจะเห็นว่ามันเป็นตัวแบบไหน ข้าก็ด้วยผู้ใหญ่ ข้าขออาสาด้วย แล้วเอ็งล่ะไอ้มานพ เอ็งจะอาสามาเฝ้ากับพวกข้าด้วยไหม คือข้ามีลูกน้อยต้องดูแล หากข้าเป็นอะไรไปอีกคน ลูกน้อยของข้าจะอยู่ยังไงล่ะพ่อผู้ใหญ่ งั้นข้าก็ไม่ห้าม เอาคนที่สมัครใจมาก็แล้วกัน ในเย็นวันนั้น ผู้ใหญ่บ้านกับอาสาสมัคร ก็ได้พากันไปเฝ้าทางเข้าหน้าหมู่บ้าน และอีกบางส่วนให้ไปเฝ้าที่ท้ายหมู่บ้าน ส่วนไหนที่เป็นทางเข้าออกโดยไม่จำเป็น ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ให้ชาวบ้านทำเป็นรั้วกั้น ให้เข้าออกได้แค่2ทางเท่านั้น คือทางเข้าหน้าหมู่บ้าน กับทางข้างหลังหมู่บ้าน และในคืนวันนั้นก็มีเสียงม้าวิ่งมาที่ทางข้างหน้าหมู่บ้าน มันมาแล้วให้ทุกคนเตรียมรับมือ ในตอนนั้นผู้ใหญ่ก็สั่งให้อาสาเตรียมพร้อมรับมือ ทันทีที่มันวิ่งเข้ามาใกล้ ทุกคนก็ถึงกับตกใจ เมื่อได้เห็นร่างของมัน ท่อนบนของมันเป็นคน ส่วนท่อนล่างของมันเป็นม้า ทันทีที่มันเข้ามาในระยะปืน ทุกคนก็ได้ยิงเข้าไปที่ร่างของมัน มันก็ร้องด้วยความเจ็บปวด ที่ลูกกระสุนได้กระแทกเข้าที่ร่างของมันอย่างจัง แต่ลูกกระสุนทำอะไรมันไม่ได้ เพราะหนังมันเหนียว ทันใดนั้นผู้ใหญ่เห็นท่าไม่ดี จึงได้สั่งให้ทุกคนวิ่งไปหลบที่บนต้นไม้ แต่คืนนั้นยังโชคดี ที่ผีม้าบ้องตัวนั้นมันได้วิ่งกลับไป และในวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่ก็ได้ไปปรึกษาหลวงตาที่วัด ตอนนี้ผีม้าบ้องมันออกอาละวาด ลูกกระสุนปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ หลวงตาพอจะมีวิธีจัดการกับมันหรือไม่ขอรับ มันก็พอมีวิธีอยู่ ไหนล่ะกระสุนของพวกโยม เดี๋ยวอาตมาจะลงอาคมให้ จากนั้นหลวงตาก็ได้บริกรรมพระคาถา และในเย็นวันนั้น ผู้ใหญ่กับอาสาก็ได้พากันไปเฝ้าที่หน้าหมู่บ้าน หลังจากที่เฝ้าอยู่นานสองนาน แต่ก็ยังไร้วี่แววของผีม้าบ้องตัวนั้น และเวลาก็ได้ผ่านไปนานหลายเดือน ผีม้าบ้องตัวนั้น มันก็ไม่ได้ปรากฏตัวมาให้เห็นอีก และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่มีข่าวจากหมู่บ้านไหนเลย นับตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติเรื่อยมา และเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ